ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะ ก็ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะมาคำนวณสูตรนะฮะสิบบนตัวเดียวชุดที่สองนะสมาชิกนะ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ นะครับผมเลือกสูตรนี้มานะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบ นะครับกับ นะครับชุดสรุปบนผม นะหลักสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ทำไมถึงผมวางหลัก สิบไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ในชุดสรุปผมนะฮะ ก็ผมเลือก สูตรสิบบนตัวเดียว สูตรที่สองนี้มาเป็นองค์ประกอบให้สมาชิกได้รับชมกันด้วยนะสมาชิกนะก็จะเป็น นะครับสูตร ลงให้วันนี้เป็นงวดแรกสูตรสิบบนตัวเดียวชุดที่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสมาชิกนะ ก็ดูให้มันจบฮะเดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก่อนอื่นนะครับ <coughs> นะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามนะครับ ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะสมาชิกนะคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับสมาชิกนะทุกๆข้อมูลนะฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะสมาชิกนะทุกๆข้อมูลนะฮะผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบ นะครับก็ นะครับทุกสูตรทุกสิ่งอย่างนะครับรวมทั้งชุดสรุปนะฮะ ขึ้นอยู่กับตัวของสมาชิกนะครับผมไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับสมาชิกให้เชื่อตามที่ผม นะครับคิดคำนวณได้นะครับผมก็คำนวณตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้น นะครับย่อมแม่นเสมอนะส่วนจะไปข้างหน้าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของสมาชิกจะนำไปพิจารณาเอาเองนะครับสมาชิกนะอ่ะ มาดูนะสูตร สิบบนตัวเดียวชุดที่สองนะฮะ นะชุดแรกผมลงไปให้แล้วนะสมาชิกเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะฮะ นะครับสมาชิกนะมาดูชุดที่สองนี้กันก่อนนะฮะสิบบนตัวเดียวนะครับเพียวๆเลยนะสมาชิกนะ นะครับวัดดวงกับกองสลากนะสมาชิกก็มาดูนะงวดแรกนะครับสมาชิกนะสูตรได้เลขเกียรตินะครับผลออกสามเจ็ดสองนะครับ เจ็ดก็มาที่หลักสิบตามสูตรนะครับสมาชิกตามสูตรมานะครับก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับ งวดที่สองนะครับสูตรได้เลขสามนะครับก็ออกศูนย์สามเจ็ด งวดที่สองนี้หลักสิบบนตัวเดียวตามสูตรนะฮะพอได้เลขสาม สามก็มาที่หลักสิบบน ตัวเดียวตามสูตรนะฮะก็มา สองงวดรวดแล้วนะสมาชิกนะมาต่อกันงวดที่สาม นะงวดที่สามสูตรหลักสิบบนตัวเดียวนะครับได้เลขหกนะครับผลออกเจ็ดหกหนึ่งนะ งวดนี้นะครับ ก็มาตามสูตรนะหลักสิบบน มาที่เลขหกนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่สามนะ ครับขออภัยสมาชิกฮะ งวดที่สี่นะ สูตรได้เลขห้าสิบบนตัวเดียวนะผลออกสองห้าแปดนะสมาชิกนะ งวดนี้ห้า นะครับก็มาที่หลักสิบนะครับตามปกตามสูตรนะสมาชิกนะยังไม่เป๋นะฮะสำหรับสูตรหลักสิบนะครับ สูตรนี้ชุดที่สองสิบบนตัวเดียวนะมาต่อกันงวดที่ห้านะครับสมาชิกนะ งวดที่ห้านี้สูตร บนตัวเดียวอ่าสิบบนตัวเดียวนะได้เลขสามนะฮะผลออกสองสามห้านะผลออกสองสามห้า ก็สาม นะครับก็มาตามสูตรนะครับสมาชิกนะก็มาตามสูตรที่ หลักสิบบน นะสมาชิกนะ ตัวเดียวเลยก็ถูกเป็นงวดที่ นะครับงวดที่ห้านะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่ห้าอ่ะ งวดที่ นะครับงวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดที่หกนะครับงวดที่ผ่านมาฮะ สูตรหลักสิบบนตัวเดียวได้เลขหกนะครับก็ออกศูนย์หกแปดนะฮะ งวดนี้ก็หกนะครับก็มาที่หลักสิบบนนะฮะ ตามสูตรนะฮะ ถูกเป็นงวดที่หกนะสมาชิกนะหกงวดรวดนะสมาชิก นะตามสูตร นะครับ นะครับ สูตรนี้สิบบนนี้นะครับ เข้ามาแค่นี้นะฮะสั้นๆหกงวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถ้าย้อน ขึ้นไปอีกนะฮะมันจะมันจะไม่ไม่มานะฮะมาตั้งแต่งวดวันที่ อ่าที่ออกสามเจ็ดสองวันนั้นเลขเจ็ดไล่ลงมาแค่นั้นเองนะฮะย้อนขึ้นไป ไม่มีไม่เข้านะฮะสมาชิกเพิ่งมาเข้า หนึ่งหกงวดเนี่ยงวดที่จะถึงนี้งวดที่เจ็ดนะฮะ สูตรสิบบนตัวเดียวนะฮะแต่จะมาตามที่ผมนะครับคำนวณคิดคำนวณหรือเปล่ามีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกแจกสมาชิกเหมือนเดิมอ่ะ ไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะวิธีทำสูตรสิบบนตัวเดียวชุดที่สอง อ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนนะครับ <coughs> นะครับสมาชิกท่านไหนนะฮะแคปสูตรไว้นะฮะว่า เอาเลขตัวไหนมาบวกมาลบมาคูณมาหารกันนะฮะจะได้ตามที่ ผมคำนวณนี้หรือเปล่านะสมาชิกนะมาดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ นำหลักสิบนะครับหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี้หนึ่งครั้งนะไปบวก หลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี้สองครั้งแล้วก็แล้วก็ไปบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี้สี่ครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเก้าคงที่นะฮะ นะครับสมาชิกนะ นะครับก็งวดนี้ลงท้ายด้วยเลขสองก็เอาเลขสองนะครับเป็นหลักสิบบนงวดนี้นะสมาชิกนะ นะครับลองบวกดูฮะเก้าบวกเก้าบวกเก้าแล้วก็บวกเก้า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 แล้วก็บวกเก้านะสมาชิกนะ อ่ะงวดนี้ผมไล่ดูแล้วลงท้ายด้วยเลขสองนะสมาชิกนะ นะครับผมไม่ค่อย คือจริงๆอ่ะผมไม่อยากบวกอ่าบวกให้สมาชิกดูแบบนี้นะเพราะว่าผมบวกเลขไม่ค่อยเก่งอ่ะบอกตรงเลยนะผมจะบวกบวกไว้แบบนี้ก่อนนะฮะ นะสมาชิกขอชี้แจงทำไม สมาชิกบางท่านอาจอาจจะบอกว่าอ่ะทำไมลองบวกให้ดูที่อะไรแบบเนี้ยผม บวกเลขแล้วผมชอบลืมเป็นคนขี้ลืมเอาพูดง่ายๆนะผมเลยไม่อยากบวกนะสมาชิกนะผมจะไปบวก แล้วเขียนเป็นตัวเลขแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะสมาชิกขอชี้แจงทำความเข้าใจกับสมาชิกแบบนี้ก่อนนะสมาชิกนะ ผมทวนหลายรอบแล้วนะสมาชิกนะวันนี้ได้เลขสองนะสิบบนสูตรที่สองชุดที่สองสิบบนตัวเดียวนะสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนนะสมาชิกนะ นะครับ นะครับก็ บวกบวกอ่าพูดตรงๆว่าบวกเลขไม่เก่งนะฮะแต่คิดคำนวณเก่งอ่ะมันก็มันก็แปลกเหมือนกันนะคิดคำนวณว่าตัวนั้นมาบวกตัวนี้อะไรประมาณนี้แล้วมันออกมาแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยมันผมก็จะคิดคำนวณไปทางนั้นนะแต่จะเอาตัวนี้มาบวกนี่สมองจะช้านะต้อง คณิตคิดเร็วนี่ผมไม่สู้นะ <laughs> สมาชิกนะ <laughs> นะครับ ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นแบบเออเอาหลักนั้นมาบวกหลักนี้แล้วได้ตัวนั้นตัวนี้อะไรแบบเนี้ยผมจะเอาเข้าโปรแกรมสูตรโปรแกรมรันผมนะฮะแล้วก็มาแกะเป็นสูตรมือออกมาให้สมาชิกได้รับชมกันแบบนี้นะเพราะผมมีสูตรนะครับแม่สูตร ทุกแม่สูตรนะฮะผมจะมี ทุกแม่สูตรนะฮะผมเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ผมนะ เวลาจะใช้ทีก็ ก็ค่อยเอามาแกะให้สมาชิกได้รับชมกันก็ ขอชี้แจงทำความเข้าใจกับสมาชิกนะเอางวดนี้นะสมาชิกนะ วันนี้ได้เลขสองนะฮะ หลักสิบบนตัวเดียว นะสมาชิกนะ นะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะเป็นงวด ที่หนึ่งนะ ในปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะงวดวันที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกห้านะสมาชิกนะอ่ะฝากสมาชิกพิจารณาด้วยอ่ะแคปสูตรนี้ไว้ก่อน นะสิบบนตัวเดียวชุดที่สอง <coughs> อ่ะ สิบบนตัวเดียวชุดที่หนึ่ง อยู่ไหน เอ่ย แคปไว้แล้วนะสมาชิกอ่ะมาดูสิบบนผมลงให้ไปแล้วนะ สูตรนี้ เด่นบนเด่นสิบบนตัวเดียวอันนี้ก็คือชุดแรกนะครับชุดที่หนึ่งนะสมาชิกนะ ได้เลขหนึ่งนะสมาชิกอันนี้ก็คือสูตรผมลงไปให้แล้วในช่องแอดทร นักคำนวณ แน่นอนสำหรับสูตรนี้นะลงให้ไปแล้วอันนี้คือหลักสิบบน ชุดที่หนึ่งอันนี้ก็มาคำนวณให้วันนี้ หลักสิบบนตัวเดียวชุดที่สองได้เลขสอง นะ ได้เลขหนึ่งกับเลขที่สองได้เลขสองแล้วทีนี้นะสมาชิกนะ สูตรสิบ บน แบบสองตัวนะฮะนี่ฮะสูตรสิบบนแบบสองตัว นะครับก็จะได้เลขหนึ่งกับเลขสามอันนี้ก็ลงไปให้แล้ว นะครับสมาชิกนะอ่าคือคือสองสูตรเนี้ยอธิบายก่อนสองสูตรเนี้ยผมลงให้ในคลิปเดียวกันนะฮะไปย้อนดูได้นะฮะ สูตรเด่นบนสูตรสิบบนตัวเดียวกับสูตรสิบบนสองตัวนี้มันชนกันที่เลขหนึ่งเนี่ยผมติ๊กปากกาไว้อยู่นะสมาชิกนะ ลงในคลิปเดียวสำหรับสองสูตรนี้สิบบนนะ มันได้เลขหนึ่ง นะครับสิบบน อันนี้ได้เลขสองอันนี้ได้เลขสามก็หมายความว่าสิบบนนี้มีหนึ่งสองสามนะฮะสมาชิกนะสิบบนหนึ่งสองสาม แล้วมีอีกตัวหนึ่งก็คือเลขสี่ติดหลายสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงสูตรสิบบนให้ด้วยนะ ผมก็เลย ไม่ตัดทิ้งนะหนึ่งสองสามสี่ก็จะเป็นหลักสิบบนในชุดสรุปงวดนี้ตามนี้นะสมาชิกนะไม่มีมั่วตัวเลขนะครับอันนี้ก็คือหลักสิบบนหนึ่งสองสามสี่ นะครับมันนำ มาประกบคู่ชุดกาเมื่อวานนี้ผมก็สรุปไปให้แล้วนะใครที่ยังไม่เห็นก็มาแคปสูตรไว้เออมาแคปชุดสรุปไว้ ได้เลยนะฮะ ผมจับตามนี้นะหลักหน่วยติดเยอะที่สุดก็คือสี่เจ็ดแปดเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆนะสมาชิกนะ ก็วันพรุ่งนี้ก็วันที่สิบห้า สิบหกอีกวันสองวันเนี่ยฮะสมาชิกนะเดี๋ยวก็ นะครับไม่ทันเดี๋ยวก็ นะครับงวดหน้าก็เดี๋ยวทยอยลงไปอีกนะฮะเพราะว่าสูตรมันเยอะนะสมาชิกนะก็ นะฮะจับ หลักหน่วยแค่สี่ตัวสี่เออสามตัวสี่เจ็ดแปดเนี่ยหลักสิบหนึ่งสองสามสี่นะเรียงกันเลยหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่สองเจ็ดสองแปดแล้วก็สามสี่สามเจ็ดสามแปดสี่สี่สี่เจ็ดสี่แปดอ่ะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ก็มีเบิ้ลนะสี่สี่นะใครไม่ชอบมีเบิ้ลแค่ตัวเดียวนะ อ่ะก็เน้นก็ตามนี้เลยเน้นแค่ห้าชุดจากสิบสองชุดเต็มนะหนึ่งแปดสองสี่สองเจ็ดสามสี่แล้วก็สี่เจ็ดนะครับก็ตามนี้นะอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ ไม่พูดมากเพราะว่าลงไปแล้วชุดสรุปเมื่อวานนี้อันนี้ผมนำมานะครับ return ให้สมาชิกสิบบนได้มาจากไหน นะครับหนึ่งสองสามสี่ก็ตามนี้นะสมาชิกนะเดี๋ยวจะมีเลขสูตรสิบบนตัวเดียวอีกเลขสี่ตัวเดียวนะพร้อมวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นคลิปถัดไปอีกนะสมาชิกนะเดี๋ยว นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะสมาชิกนะ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสูตรสิบบนตัวเดียวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้นะครับจะเป็นสูตรอะไรเยอะนะฮะสมาชิกนะสูตรคงไม่ทันนะ ในงวดนี้นะ นะครับ ก็เดี๋ยวก็ทยอยลงจะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะฮะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกแจกสมาชิกเหมือนเดิมนะฮะสำหรับ คลิปนี้ก็ สิบบนก็ขอบคุณครับ